สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ TickTock's Diary กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เตรียมโดนป้ายยาลิปเกาหลีกันเลย เพราะว่าจะมาบอกต่อ 10 แท่งที่ใช้บ่อยในปีนี้นั่นเอง จริงๆอ่ะเดี๋ยวติ๊กก็จะทำคลิป Favorite ประจำปีอยู่แล้วแหละแต่ด้วยความที่แบบหมวดลิปมันค่อนข้างเยอะมากอ่ะ
ใช้เยอะซื้อเยอะชอบเยอะ
ก็เลยขอแยกออกมาก่อนเลยเป็นคลิปนี้นะแล้วก็ติ๊กจะขอแบ่งเป็นลิปฉ่ำ5แท่งแล้วก็ลิปไม่ฉ่ำอีก5แท่งนะคะแต่จะขอเริ่มที่ลิปฉ่ำวาวกันก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้คืออินมากคือขอบอกตรงๆเลยว่าติ๊กอะเพิ่งเข้าวงการลิปฉ่ำวาวได้ไม่นานแต่ว่ากลายเป็นชอบมากเฉยก็เลยแบบพยายามทดลองใช้หลายๆแบรนด์อยู่นะคะแล้วก็ตอนไปเกาหลีก็ซื้อกลับมาเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ที่ถูกใจจริงๆก็จะมีอยู่3แบรนด์5แท่งด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่ามีแบรนด์ไหนแท่งไหนสีไหนบ้างแท่งแรกนะคะยังไงก็ต้องยกให้เขาเลย Romand นั่นเองค่ะอันนี้เป็นรุ่น Juicy Lasting Tint นะคะน้องเป็นไอเทมกันตายของติ๊กเลยแล้วก็น่าจะเป็นลิปฉ่ำแท่งแรกที่ซื้อเลยด้วยนะสีที่ชอบนะคะก็คือเบอร์ 7 ชื่อว่าจูจุ๊บน้องเขาจะเป็นสีชมพูอมแดงตุ่นๆนะคะสวยมากสีเหมือนพุทราจีนตามชื่อเขาเลยทาแล้วก็ให้ความรู้สึกธรรมชาติกำลังดีแต่ว่ารุ่นนี้จะไม่ฉ่ำวาวมากขนาดนั้นนะทาแล้วสบายปากมีกลิ่นหอมๆหวานๆแต่กลบสีปากได้ไม่มิดนะคะแล้วก็ไม่ได้ติดทนเท่าไหร่แต่ตอนหลุดอ่ะก็ไม่ได้หลุดหายไปเลยแบบน่าเกลียดนะเขาก็ยังเหมือนทิ้ง stain ไว้บางๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวติ๊กเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องลิปติดทนอยู่แล้วนะคะถ้าหลุดก็แค่เติมเอาก็คือแบบชอบเติมลิปแหละเติมได้ทั้งวันแต่เหมือนด้วยความที่ตอนที่เขาออกมากระแสดีมากขายดีมากๆตอนนี้แบรนด์ก็เลยแบบเหมือนทำหลายสีมากๆเลยค่ะน่าจะประมาณ30สีได้ก็คือลองไปเลือกสีที่ตัวเองชอบกันดูเนาะแท่งที่2ค่ะ Love Hate Relationship ของติ๊กเองชอบมากเลยนะแต่ว่าแพ็กเกจเขาคือเลอะเทอะมากแบรนด์เดิมค่ะยังเป็น Romand แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่น Dewy Full Water Tint ที่เคยบอกในคลิปกันก่อนอะว่าถ้าจะพกน้องเขาออกไปข้างนอกอะก็คือต้องเอาทิชชู่มาพันแบบนี้นะคะไม่งั้นกระเป๋าของทุกคนก็คือจะเลอะเทอะแบบติ๊กแน่นอน
เตือนแล้วนะ
อันนี้น้องเป็นเบอร์3นะคะชื่อว่า Eve Rose สีจะคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นชมพูอมแดง MLBB สีสวยมากจริงๆทุกคนทาแล้วหน้าสว่างเลยอะแต่งหน้าไม่เยอะก็ทาได้แล้วก็เวลาที่ทาสีเนี้ยทุกครั้งอะชอบมีคนมาถามตลอดเลยอะว่าแบบวันนี้ใช้ลิปอะไรอะไรเงี้ยแล้วเนื้อลิปอะมีรสหวานๆด้วยนะคะทุกคนแต่ว่ารุ่นเนี้ยเขาจะมีความเม็ดสีน้อยกว่ารุ่นเมื่อกี้นะรุ่นเมื่อกี้จะเป็นแบบเม็ดสีแน่นกว่าแล้วก็กึ่ง gloss กว่าแต่ถ้าเทียบตัวเนื้อลิปกันจริงๆแล้วว่าติ๊กชอบรุ่นนี้มากกว่าเพราะว่าอันเนี้ยคือเขาเป็น tint เนื้อน้ำจริงๆเลยค่ะแล้วก็รุ่นเนี้ยค่อนข้างเบากว่าสบายปากกว่า
คือจริงๆอะติ๊กชอบแท่งนี้มากเลยนะ ชอบทั้งเนื้อลิป ชอบทั้งสีลิป แพ็กเกจก็เป็นวาวๆสวยๆ แต่ติดที่เดียวจริงๆ คือทำไมลิปมันต้องเลอะแพ็กเกจออกมาก็ไม่รู้อะทุกคน
แล้วก็มีหลายคนนะคะมาคอมเมนต์บอกติ๊กว่าเออเขาก็เลอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เออสบายใจละไม่ได้เป็นคนเดียวลิปฉ่ำแท่งที่ 3 มาค่ะ เปลี่ยนแบรนด์แล้ว Amuse นั่นเอง จะบอกว่าที่เกาหลีอะลิปที่มาแรงนะก็คือ Romand กับ Amuse เนี่ยแหละ shelf ใน Olive Young นะคือคนมุงตลอดเวลากว่าจะสอดแทรกตัวเข้าไปลองเข้าไปเลือกเนี่ยยากมากทุกคน แล้วก็รุ่นที่กำลังฮอตฮิตที่สุดตอนนี้ก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ Jelfittint ที่วอนยองเพิ่งเป็นพรีเซนเตอร์ไปนั่นเอง สีที่ติ๊กชอบมากแล้วก็พูดไม่รู้กี่คลิป พูดบ่อยมาก นั่นก็คือสีเบอร์1นั่นเองค่ะ ชื่อสีว่าบกซุงอาเจลลี่ คือสีตามชื่อเขาเลยค่ะ เป็นสีชมพูพีช ติ๊กอะชอบสีแนวโทนพีชอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบยิ่งถูกใจเข้าไปใหญ่ และสีเบอร์1อันเนี้ยก็เป็นสีที่วอนยอง pick ด้วยนะคะ แต่ถ้าพูดตรงๆสีเนี้ยทาออกมาแล้วมันค่อนข้างจะอ่อนนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้กลบสีปากขนาดนั้น ใครที่ผิวเข้มลองไปลองที่เคาน์เตอร์ดูก่อน คือติ๊กก็ไม่แน่ใจว่าทาออกมาแล้วมันจะลอยไหม เหมือนในไทยจะมีขายที่เซโฟราแล้ว แล้วก็ร้านเฟิร์สเตอร์ในสยามก็มี ชอบ finish ของเขาตรงที่แบบพอทาลงปากไปแล้วอะทุกคนมันเป็นเจลลี่ดึ๋งๆเลยอะทาแล้วเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาเลยอะทุกคนจริงๆ ส่วนเรื่องความติดทนนะคะ รุ่นเนี้ยก็ไม่ได้ติดทนมาก แล้วก็เนื้อลิปก็มีความหอมๆปกติเลย แล้วก็แพ็กเกจก็คือเอาไปเลย 10 เต็ม น่ารักมาก เวลาพกไปข้างนอกพกใส่กระเป๋าอะด้วยความที่แท่งมันเล็กใช่ปะไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าเลย ก็เลยค่อนข้างที่จะพกน้องบ่อยค่ะ มาต่อกันที่แท่งที่ 4 นะคะ ยังเป็นแบรนด์ Amuse อยู่นั่นเอง แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่น Dewtint เป็นสีเบอร์ 2 นะคะ ชื่อสีว่า Breeze สีนี้จะเป็นสีพีชอมส้ม ทาแล้วหน้า bright หน้าสดใสมากๆ ใครที่เป็น warm tone นะ ติ๊กบอกเลยว่าทาขึ้นแน่นอน
แล้วก็สีเนี้ยเป็นสีที่ซึงกิ pick ด้วยนะ
แล้วก็เนื้อลิปเขาจะเป็นเนื้อน้ำๆนะคะ ค่อนข้างเบา ติดทนกว่ารุ่น Jelfittint เมื่อกี้นะ ได้ finish ฉ่ำวาวประมาณนึง แต่ว่าข้อเสียของรุ่นนี้เวลาที่ความฉ่ำวาวเขาหายไปอะติ๊กว่า stain ที่เขาทิ้งไว้อะมันจะแห้งๆหน่อย หรือว่าปากติ๊กแห้งเองก็ไม่รู้อะทุกคน แต่สีสวยจริงค่ะ ชอบมากแล้ว Amuse เนี่ยเขาเป็นแบรนด์วีแกนด้วยนะคะ คนที่แพ้ง่ายใช้ได้ชัวร์ตัวแพ็กเกจเขาอะจะคล้ายๆกับ Romand รุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมขนาดพอๆกันเลย แต่อันเนี้ยแข็งแรงกว่ามาก พกออกไปข้างนอกไม่เคยเลอะเทอะเลยค่ะ แพ็กเกจโอเคมาก แท่งที่ 5 เป็นแท่งสุดท้ายของลิปฉ่ำแล้วนะคะ มาทีหลังแต่ว่าดีมากๆ ลาการุ่น Fruity Glam Tint เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ 118 Adore นะคะ เป็น cool tone ที่แท้จริงสุดๆ บาร์บี้สุดๆ ชมพูสุดๆ มันชมพูขนาดเนี้ย คือพอทาไปแล้วอะมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะทุกคน มันน่ารักมาก ทาแล้วดูหวานๆ ดูน่าสดใส ดูสุขภาพดี เหมือนคนดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว แล้วลากะเขาก็เป็นวีแกนเหมือนกันนะ เนื้อเขาฉ่ำวาวกำลังดีนะคะ ไม่ได้แบบฉ่ำมากเกินไป ถ้าเทียบกับ Amuse รุ่นนี้นะคะ ติ๊กว่ารุ่นเนี้ยฉ่ำกว่า แต่เขาว่ามีความชุ่มชื้นประมาณนึงเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือไม่ได้ติดทนนะทุกคน กินอะไรมันๆก็คือหายไปเกือบหมดเลยอะแล้วก็ stain ที่ทิ้งไว้ก็คือเบาบางมากๆ แต่ก็อย่างที่บอกอะคือติ๊กอะเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องลิปติดทนอยู่แล้วนะคะ หลุดก็คือเติมเอาได้ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือกลิ่นเขาค่ะ รุ่นนี้มีกลิ่นแอปเปิลนะทุกคนหอมหวานน่ากินมาก แล้วแพ็กเกจก็คือเล็กกระทัดรัดนะคะ ประหยัดเนื้อที่ในกระเป๋าเหมือนกัน พกพาง่ายมากๆค่ะ ชอบมากเลย ลิปฉ่ำที่ใช้บ่อยหมดไปแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาขอต่อที่ลิปไม่ฉ่ำกันบ้าง แท่งที่ 6 นะคะ ใช้บ่อยมากๆในปีนี้ก็คือนี่เลย Etude Fixingtint นั่นเอง สีที่ติ๊กชอบมากๆนะคะ ก็คือสีนี้เลยเบอร์ 5 Midnight Mauve สีจะเป็นสีชมพูอมม่วงนิดๆ ติ๊กรู้สึกว่าสีเนี้ยเขาเป็น cool tone ที่ยังมีความติ่งส้มอยู่หน่อยๆ ใครๆก็ทาได้ค่ะ เป็น everyday look ได้ แต่งหน้าน้อยก็ทาได้ ไปสัมภาษณ์งานก็ทาได้ คือสีมันสุภาพกำลังดีมากๆอ่ะ คือสีธรรมชาติมากๆเลย แล้วก็ตัวเนื้อลิปรุ่นเนี้ยตอนแรกอ่ะ มันเหมือนจะเป็นน้ำนะคะ แต่ว่าพอเซ็ตตัวแล้วอะมันจะกลายเป็น matte ค่ะทุกคน แล้วมันเป็น matte ที่แบบแนบปากไปเลยอะสวยมาก ไม่ได้ matte แห้งกรัง แล้วก็ไม่ตึงปากไม่ตกร่องปากเลยด้วย แล้วความติดทนก็คือติดทนประมาณนึงเลยนะคะ ใครที่รู้สึกเบื่อลิปฉ่ำแล้ว อยากออกจากวงการลิปฉ่ำอยากกลับมาลิป matte ติ๊กแนะนำตัวนี้เลยชอบแน่ๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน ดีมากจริงๆค่ะ เดินทางมาถึงแท่งที่ 7 กันแล้วค่ะทุกคนปากเริ่มเปื่อย ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ติ๊กฝากกด subscribe กดไลค์ไว้ให้ติ๊กหน่อยนะคะ โอเคมาต่อกันเลยแท่งที่ 7 นะคะ 3CE นั่นเอง อันนี้ก็คือรุ่นตำนานมากๆ ชื่อรุ่นว่า Velvet Liptint นะคะ ที่สีดังๆของเขาเมื่อก่อนก็คือจะเป็นแบบ
สี Taupe สี Going Right สี Daffodil อะไรพวกนั้น
คือจริงๆ สีที่พูดมาเมื่อกี้ติ๊กก็มีครบหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอไปเกาหลีอะก็คือไปช็อปเขาด้วย แล้วก็เห็นเขาออกสีใหม่มาเยอะมากๆ และสีเนี้ยก็คือสะดุดตามากเลย ก็เลยจัดมาด้วยนะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Cashmere Nude สีจะเป็นสีชมพูนูดนะคะ ติดม่วงนิดเดียว คือเป็น MLBB ที่ถูกต้อง ไม่หวานเกินไป ไม่นีออน ไม่บาร์บี้ คือจะทาเดี่ยวๆเลย หรือว่าจะทาเป็น base แล้วก็เอาสีเข้มๆมาทา ombre ก็ได้ สีเนี้ยทาแล้วดูเป็นคนดีลุคนางเอกมากเวอร์ คือเป็นสีกันตายสุดๆ ซื้อมาแล้วใช้ได้แทบทุกโอกาสเลยค่ะ ชอบกลิ่นเขามากๆเลยอะกลิ่นเป็นแบบวานิลาขนมขนมหอมน่ากินอีกแล้ว คือ pigment ของรุ่นเนี้ยเขาทำมาสีค่อนข้างแน่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีอ่อนกว่านี้สีเข้มกว่านี้ รุ่นเนี้ยเป็นลิปเกาหลีที่กลบสีปากมิดนะคะ แล้วเนื้อลิปเขาอะดีมาก มันนุ่มลื่นมาก แล้วพอเซตตัวแล้วอะค่ะ เขาก็จะกลายเป็น velvet matte คือมันยัง ombre ได้ มันแบบมันยังฟุ้ง ไม่ได้ matte แบบ matte แห้ง แต่ส่วนตัวนะติ๊กว่าถ้าใครปากแห้ง ลิปรุ่นเนี้ยก็อาจจะยังแห้งอยู่นะทุกคน อาจจะต้องบำรุงปากดีๆนิดนึง เพราะถ้าปากแห้งแล้วมันจะทาไม่ค่อยติดนะคะ เดินทางมาถึงแท่งที่ 8 กันแล้วยังอยู่ที่ 3CE นะคะทุกคน แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Blurwatertint สีที่อยาก present ก็คือสีนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Double Win สีจะเป็นโทนม่วงอมแดงนะคะ มีความแบบไวน์เบอร์รี่หน่อยๆ ใครที่มี personal color เป็น winter ติ๊กแนะนำเลยสีนี้ทาขึ้นแน่นอน รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อน้ำกึ่งเจล พอแห้งแล้วอ่ะมันจะกลายเป็น matte สนิทแนบปากไปเลยค่ะ คือมันเนียนซึมลงไปบนสีปากเราเลยอะแล้วพอมันซึมไปใช่ปะสีมันก็ติดแน่นเลย feel ฝังสีปากเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ใครที่ชอบใส่หน้ากาก all day all night คุณจะรักแน่ๆ เพราะว่ามันไม่ติดหน้ากากเลยแม้แต่นิดเดียว ลิปรุ่นอื่นอะไรแบรนด์อื่นที่เขาเคลมว่าแบบไม่ติดหน้ากากอะไรสำหรับติ๊กอะทุกอันยังติดอยู่ ยกเว้นอันนี้ไม่ติดแบบไม่ติดเลย100%อ่ะเนี่ยทุกคนดูนะ มันแห้งไปแล้วใช่ปะเนี่ยมันไม่เลื่อนมันไม่หลุดมันไม่อะไรเลยค่ะ ติ๊กว่ายังไงใครที่แบบชอบลิป matte แล้วก็แบบเหมือนไม่ชอบเติมลิปบ่อยๆอะไรเงี้ย ติ๊กว่าคงชอบอันเนี้ยแน่ๆเลย แต่ข้อเสียของรุ่นเนี้ยถ้าเราทาทับๆกันหลาย layer อ่ะมันจะเป็นชั้นที่เห็นได้ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะทาไปแค่ layer เดียว2 layer อะไรเงี้ยก็พอมันจะกำลังสวยแล้ว แล้วก็พยายามบำรุงปากให้ชุ่มชื้นหน่อยก่อนทาด้วยนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบเขา matte เขาแห้งเขาซึมอ่ะมันก็จะเกิดความเป็นแผ่นๆนิดนึงอะไรแบบเนี้ยสำหรับคนที่ปากแห้งแท่งที่ 9 แล้วค่ะทุกคนจะไม่มีเขาได้ยังไง Romand แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่น Blurfudgetint นะคะ สีที่จะขอแนะนำเลยก็คือเบอร์ 2 ชื่อสีว่า Rose Central Swatch มาถึงสีที่ 9 แล้วทุกคนไม่มีสีไหนที่แบบฉีกออกไปเลย ก็คือยังเป็นโทนนี้รู้เลยนะคะว่าชอบโทนไหน น้องจะเป็นชมพูอมแดงกุหลาบ warm tone นะทุกคน คิดอะไรไม่ออกก็คือหยิบอันนี้ได้เลย เพราะว่าสีเนี้ยทายังไงก็คือไม่พลาดแน่นอน และเนื้อลิปเขาอะเป็น velvet เป็นซิลิโคนฟุ้งๆ ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอะแต่เนื้อลิปดีมาก ทาแล้วมันฟุ้งมากเลยอะมันเบลอร่องปากเบลอขอบปากอะไรไปหมดเลยค่ะ finish เป็น matte ที่ไม่แห้งเลย คือไม่ได้เป็น matte เหมือน Etude นะ เป็น matte ที่ยังเป็นแบบ matte แบบกำมะหยี่อะไรเงี้ยไม่ได้ matte แห้งไปเลย จากใจนะติ๊กว่ารุ่นเนี้ยทา ombre แล้วสวยมาก เพราะว่าแบบดูดิ เห็นความฟุ้งปะ ฟุ้งสุดอะไรสุด แล้วก็ติดทนประมาณนึงเลยนะคะ เนื้อ smooth มาก ไม่มีความเป็นคราบใดๆ สวยมาก แล้วก็ข้อดีของลิปแบบเนี้ยเราเอามาทาแก้มได้นะ มันก็จะทำให้แบบเหมือนแก้มเรามีความฟุ้งละมุนเบลออะไรอย่างเงี้ย และแล้วก็เดินทางมาถึงแท่งที่ 10 แท่งสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ mass ในไทยมากนะคะ แต่ว่าติ๊กอะชอบมาก เพราะว่าเนื้อลิปเขาดีมากจริงๆ ติ๊กซื้อมาจากเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นของ Banilaco รุ่น Velvet Blur View Lipstick สี BE02 Rustic ค่ะ เขาจะเป็นสีส้มพีชนะคะ ติดนูดนิดนึง ใช้ทาเป็น base แล้วเอาสีอื่นมา ombre ก็สวย หรือว่าจะทาเดี่ยวๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าแบบสีมันน่ารัก คือใครที่แบบแต่งหน้า makeup no makeup อะเราทาลิปสีแบบเนี้ย คือมันจะเข้ามาก แล้วน้องอะเขาเป็นลิปแบบแท่งที่เนื้อเบา มาก เนื้อนุ่มลื่นมาก คือติ๊กว่าเนื้อมันผู้ดีมากๆเลยอะเป็นเหมือนแบบ feel แป้งๆหน่อยเป็น powder soft matte อะไรประมาณนั้นอะเบลอขอบเบลอร่องปากได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่แบรนด์อะเขาบอกว่าลิปตัวเนี้ยมันเป็น See Through Matte ค่ะ ฉะนั้นข้อเสียของ See Through Matte เนี่ย มันจะไม่ได้กลบสีปากมิด มันจะไม่ได้แบบเม็ดสีแน่นขนาดนั้น คือสำหรับ Banilaco นะ ติ๊กว่ามันไม่ได้mass ในไทยเหมือนคนไม่ค่อยใช้กันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าที่เกาหลีเขาก็ยังใช้กันยังขายดีเป็นปกติเลยนะคะ ถ้าใครไปเกาหลีอ่ะ ติ๊กก็แนะนำให้ซื้อกลับมานะคะ แล้วก็บางรุ่นอย่างรุ่นเนี้ยในไทยก็เหมือนไม่มีขาย เพราะฉะนั้นเหมาได้เหมาค่ะ
อันนี้ก็คือสวอชทั้ง 10 สีให้ดูนะคะ เรียงตามในคลิปที่พูดเลย ส่วนอันนี้เช็ดออก1ครั้งนะคะ ให้ดูว่า stain ที่ทิ้งไว้อยู่มากน้อยแค่ไหน
เย่ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับการป้ายยาลิปเกาหลี 10 แท่งด้วยกันที่ใช้บ่อยๆในปีนี้ มีสีไหนที่ใช้เหมือนกัน หรือว่าชอบรุ่นไหนเหมือนกันก็คือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ หรือว่าจะป้ายยาติ๊กกลับก็ได้นะคะทุกคน ติ๊กยินดีรับทุกการป้ายยาเลยติ๊กจะได้ไปตามบ้างสำหรับวันนี้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ติ๊กขอบคุณมากๆเลยจริงๆแล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe like share comment กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย